When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this
ส
love can make my heart beat.
วัส ดี ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านไฮตาก
You hold my world again.
ค่ะ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
อีโต้ไอติมทีวี ครับ
สวัสดีครับ
เราจะไปไหน
เราจะไปแคมปิ้งเหรอครับ ตอนนี้แม่ทำอะไรครับ
เราจะ ขนของ
ขนน้ำปูน้ำปลาไปขายนะครับ
เตรียมของ
เฮีย
ไป
อะไรเนี่ย
แคมปิ้ง
มายากลมายากลมายากล
ตัวไม่ช่วยแม่เก็บของเหรอครับ
อุปกรณ์เรา มีอะไรบ้าง
อันนี้คือสำมะโนครัวนะครับ มีเขียงตะเกียง เครื่องครัว
ตะเกียง
แล้วก็
เครื่องปรุง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านไฮตากค่ะ
ภูเรือ
ที่อำเภอภูเรือจังหวัด เลย
ภูเรือเป็นอำเภอเหรอ
ใช่ ก็ป้ายทางบอกว่า ทางไปอำเภอภูเรือ วิวสวยมาก ที่นี่จะมีเต็นท์บริการ แล้วก็มีร้านกาแฟ
อยู่ข้างบนนะ
ใช่ แล้ววันนี้เด็กๆจะทำอะไร
ไปร้านกาแฟ แล้วก็จะเล่น ที่หิมะอยู่
เล่นหิมะอยู่
มันเหมือนหิมะแต่มันเป็นรูปแบบที่บอกแล้วกัน
<laughs> จะไปไหนคะ
ไปร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟด้วยเหรอข้างบน
ตอนนั้นหนูบอกว่าอะไร
อ่ะไปขึ้นไป
มันกันนะเนี่ย
สูงไหมเนี่ย
หาแป้งกับก้อนดีกราฟ
เฮ้ยมีดอกไม้ด้วยเหรอ
ในงัว
โตบอกให้ดู อ๋อ สายยาง
ไม่เฉียงเท่าเขา อ๋อสายยางก็คือ
เหนื่อยยัง
เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้ว เดินขึ้นไปค่ะ
แม่
ครับ ทำไม
โอ้ย่า
อ่ะ นู่น เราจะกางเต็นท์ทางนู้นข้างล่าง พ่อกางครับเสร็จแล้ว ข้างบนเป็นร้านกาแฟ ที่นี่เป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ วิวสวยไหม
อยากให้ดู
เดี๋ยวให้ดู
แบบแบบ
ว้า
แบบแบบ
ว นู่นเราจะนอนกลางเต็นท์อยู่ข้างล่าง
ไหน เปิดยัง
เปิดแล้วครับ
ไหน โอเค
เดี๋ยว หอมกาแฟไหมคะ มีชุดตีบ
ชื่นใจมันเย็นด้วยนะ
เดี๋ยวแม่เทกัน
อันจำได้ไงว่าพ่อเคยตรงไหน ข้างนอกเป็นไง ว้าวไหลลงมาเลยอ่ะ
ก็แบบ
จริงหรือเปล่า
ใช่
ร้อนเนี่ยร้อน50
แม่กินกาแฟ
เดี๋ยวเต้นมากลางก่อนดีกว่าเนาะ
แม่กินแม่
ใช่ นี่กาแฟของแม่
แต่
ของเด็กสั่งอะไร
น้ำชมพู
สั่งห้าอย่างเลย
นี่ไงที่ตัวเห็นน่ะ
อย่าง
แตงโม
สเต็กเนื้อครับ ตอนนี้กำลังทำน้ำจิ้มแจ่วครับ
ว้าว เด็กทำอะไร
อีโต้ไม่แปลง
บรรยากาศเต็นท์เรานะคะ ตอนนี้พ่อกำลังจะ หุงข้าว
หมูก็ขี้ฟ้อง หรือเปล่า
พี่ติมทำอะไรลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ส่วนเด็กคนนี้ทำอะไรครับ
ขอทุกด้วย
อย่าแย่งกันสิลูก
ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้ว่าคนเรานี้ เกิดมีความรักอย่างไรกัน ราวกับเป็นดังเช่นนิทานเรื่องราวเล่าขาน ว่าการละครั้งหนึ่งวันนั้น เริ่มจากคนสองคนที่เดินเข้ามาสบตาต่อกัน สบตาประสานจิตใจเกิดเป็นความหมายต่อกันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพันกันเรื่อยไป เกิดเป็นความรัก ขึ้นในหัวใจ ฉันไม่คิดว่าฉันจะรู้ว่าใจของฉัน เกิดมีความรักเธอเมื่อใด รู้แต่เพียงว่าจำภาพเธอขึ้นใจจดจำเธอไว้ เมื่อการละครั้งที่เจอกัน พบว่าลมหายใจเข้าออกฉันมีเธอมีแต่เธอเท่านั้น หลับตาก็เห็นหน้าเธอเร่งวันให้พบหน้ากันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพันกันเรื่อยไป เกิดเป็นความรัก ให้เธอทั้งใจ หากเธอนั้นต้องการจะถาม อยากจะหาถ้อยคำอธิบาย มันเกิดขึ้น ที่หัวใจ บอกเธอได้แค่นี้ พบว่าลมหายใจเข้าออกฉันมีเธอมีแต่เธอเท่านั้น หลับตาก็เห็นหน้าเธอเร่งวันให้พบหน้ากันอยากอยู่ใกล้ชิดผูกพันกันเรื่อยไป เกิดเป็นความรัก ให้เธอทั้งใจ เกิดขึ้นตรงนี้ ที่ในหัวใจ ไม่มีเหตุผล นี่คือหัวใจ